สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ สำหรับวันนี้พาทุกท่านมาฟังเสียงขลุ่ยนะครับ กับบรรยากาศ ฝนตกนะครับ วันนี้ที่เชียงรายฝนตกครับ เริ่มตกตั้งแต่ประมาณสักช่วงเวลาประมาณสี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะทุ่มละสิบนาทีจะทุ่มนะครับ ยังไม่มืดนะครับ แล้วก็ฝนตก เบาๆนะครับ บรรยากาศ น่านอนนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาฟังเสียงขลุ่ยนะครับ เป็นเสียงขลุ่ยไม้ไผ่ เสียงสากลคีย์ B flat ครับ จากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับเรานี้ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมก็พอดีนำมาเป่าแล้วก็ เลย เป็นคลิปรีวิวไปเลยละกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมาเป่าเพลง น้ำตาฟ้านะครับ จริงๆต้นฉบับ เราใช้คีย์ C ในการเป่า แต่วันนี้จะใช้ B flat ก็เสียงต่ำลงไปอีกครึ่งเสียงนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ เข้ากับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ โทนเสียงก็จะออกประมาณออกเสียงขลุ่ยโบราณนะครับ กระบวนการทำก็เป็นกระบวนการทำแบบโบราณนะครับ มีการลนเทียนหยอดเทียนด้วยนะครับ ก็สำหรับเรานี้นะครับ ท่านใดสนใจ สามารถสั่งซื้อหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวผมก็ได้สมเด็จฟองสมุทรนะครับ ทักในแชทหรือว่าจะโทรเบอร์ส่วนตัวนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า หก สำหรับเบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางช่องทางไลน์ได้นะครับ เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรนะครับ ก็ทักเข้ามาถามส่วนตัวได้เลยนะครับผม สำหรับเรานี้ท่านใดสนใจนะครับ เป็นงานที่ คุ้มค่านะครับ ถ้าท่านซื้อไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน เสียงเป็นเสียงแบบโบราณนะครับ พาท่านมารับชมเสียงคุยกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ หนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ